เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรู ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก ยู ไอ ดี เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมคัน ZealotsX Mobile นะครับวันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะก็มีการประกาศ roadmap แต่ว่าเป็น roadmap ที่ฉายแค่ที่ในจีนครับทางช่องบูเบอรี่เนี่ยก็เอามาเปิดให้ดูนะผมก็เลยได้มีโอกาสได้ดูร่วมกับเพื่อนๆผู้ชมท่านผู้ชมต่างๆนะต้องบอกเลยว่า roadmap เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอ่อแกะในส่วนของภาษาอังกฤษอีกทีเนื่องจากว่าผมเนี่ยเอ่อขอทีมงานไปแล้วนะว่าขอภาษาอังกฤษหน่อยทีมงานบอกว่าเดี๋ยวโพสให้ในเฟซนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเดี๋ยวรอดูทีเดียวแล้วกันนะส่วน roadmap เนี่ยโดยมากๆก็จะไม่ได้มีใช้คำว่าไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับก็มีการ spoil นู่นนี่นั่นโน่น dev ก็ออกมาพูดอ่าแล้วก็เตรียมในส่วนของ Master Skill สาม นั่นเองนะแต่ว่าก็ไม่ไม่เอ่อไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่มีบางคนบอกมีการ spoil Gunslinger มีอาชีพใหม่เข้ามาแต่ว่าอันเนี้ยมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเซิร์ฟ test เนี่ยจะเข้าอ่ะผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนี่ใน Discord ผมปักหมุดไปใต้คอมเมนต์ Discord เพื่อนๆก็มีการแบบว่าเออหาลิงก์หลุดมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดดูพร้อมกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าทุกคนกดไปที่เว็บไซต์หลักเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าเฮ้ยนี่ครับทีมงานเนี่ยบอกแล้วว่าเดี๋ยว Third Batch of Master Skill ของอาชีพทั้งหมดจะเข้ามานะครับทำให้เป็นการย้ำเลยว่า Master Skill สาม จะมาแล้วนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเซิร์ฟ test ก่อนอ่าซึ่งผมจะเข้าไป test ให้อย่างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปเปิดดูทำคลิปให้แล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ย Master Skill สาม จะมาแล้วจะเกิดความแตกต่าง Job Balance เปลี่ยนแปลงยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะแต่ว่าหลักๆเลยเซิร์ฟ test มันจะเข้าแล้วนะครับอันนี้ให้รู้รู้กันไว้นะแต่ว่าใน Discord เราเนี่ยก็มีพูดคุยเล่นกันบ้างนะครับก็บอกว่ามีคลิปแล้วนะครับขอดูหน่อยใน Discord เรานะครับ
那我们直接看一下视频，看一下他们的
อันนี้เขาแคปมามันอยู่ในคลิปเมื่อกี้แหละจะได้ไม่ต้องไปดูกันใหม่ดูกันยาว
表现吧。
อันนี้คืออาชีพอะไรไม่รู้นะครับเป็น Master สาม spoil นะเอาละขอดูหน่อยอันนี้พาราถูกไหม
表现吧。
เนี่ยทิมหมู่อ่าเฮ้ยปล่อยดาวได้อะไรวะเนี่ยพาราปล่อยดาวนะครับทุกคนหลีเสียงหน่อยดีกว่า <laughs> พาราปล่อยดาวชิ่งถ้าดูดีๆมันชิ่งได้นะครับเฮ้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมดาวมันชิ่งไปชิ่งมา ดาวตกโอ้โหอ่ะต่อไปอ่ะอันนี้เซจถูกไหมอันนี้เป็น sorcerer นะครับ พื้นดินโอ้โหเดี๋ยวนะมีแค่นี้เหรอ โอ้โหชิบหายแล้ว ปั๊บปึ๊บ มีแค่นี้จริงเหรอเนี่ย เออเอาเป็นว่ามีระเบิดหินแค่นั้นน่ะแล้วก็แอดนะครับเห็นมีดไหม มีดสามดอกเนี่ยสามเล่มเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยก็คือตีติด stack เงี้ยเหรออาจจะเป็นมาสายขี้เลยเปล่าปึ๊บตีแล้วเหมือนเป็นเล็บเป็นเล็บข่วนป่ะเป็นกาต้าถูกป่ะอาวุธ เป็นมีดแต่ผมไม่รู้มันเป็นรูปสามข่วนอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้านบนก็มี stack อันนี้เป็น Rogue นะหรือว่าเป็นเอ่อ Shadow Chaser ก็ให้ดูน้อยเหลือเกิน Shadow เหมือนแบบฟันแล้วเป็นพื้นเป็นตัว X cross อยู่ที่พื้นนะครับถ้าหากว่าดูดีๆเนี่ย เป็นตัว X cross ที่พื้นนะครับ Shadow Chaser เนี่ยเห็นไหม เป็นตัว X cross ที่พื้นก็เหมือนเริ่มมีการใช้ skill แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกาะแตกอะไรหรือเปล่าเป็นรูปโล่ขึ้นมานะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้อะไรสไน <laughs> อะไรอ่ะทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะสไนยิงอยู่สองดอกแล้วเปลี่ยนเลยเหรอ เอาแย้วเหรอหนึ่งสองฟื้นเลือดอ่ะยิงดูดเลือดอ่ะหรืออะไร ทำไมมัน ไม่มีอะไรเลยวะสไนเหมือน mark อีกแล้วอ่ะ ไอ้รูปตาเนี่ยน่าจะแบบว่าประมาณว่าซ่อนตัวไม่ได้ปะ ยิงแล้วหายดิ้งไฮดิ้งหนีไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ไหวไหมวะสไนเอาอีกแล้วมาทรงกากๆแล้วเดี๋ยวจะขอดูหน่อยว่ายังไงนะเป็นสายยิงนะครับเนี่ยยิงเบาะแปะเปาะแปะ ผมนึกว่าจะมาเป็นแบบ ธนูใหญ่ง้างยิงอะไรอย่างเงี้ย Deadly Snipe อะไรแบบนี้อะไรวะเนี่ยมายิงสองสามดอกให้ดูแค่นี้อีกแล้วดูดิ snipe อะ เปาะเปาะ ผมวิเคราะห์ได้แค่นี้ snipe ต่อมา บึ้มเฮ้ยโห อันนี้โชว์ลุมเหรอโชว์โดนลุมเหรอ เป็นดอกบัวดอกไม้อยู่ข้างบนใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย แดนเหรอ หรือนี่คือสไน อ๋อถือธนูอยู่ อาจจะเป็น skill หมู่เพิ่มขึ้นมา อันนี้ knight เอาไม่ใช่นี่ดอกบัว แค่สะท้อนให้ดูเหรอเป็น bard dance โอเคเมื่อกี้ dance นะนี่ชุด dance อันนี้ชุด bard ก็คือแบบว่าโดนตีแล้วก็คือระเบิดดอกบัวลงพื้นประมาณนั้นนะครับ bard dance สะท้อน อันนี้พีทอ่ามีการตีไล่เวทหมู่เข้าไปที่พื้นบ๊อบปึ๊บปั๊บปึ๊บแล้วตาย ต่างจาก Master สองยังไงวะเนี่ยพีท อ่ะ ดูต่อสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยวิสาว่าอะไรบังเต็มไปหมดเลยผมมองไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คือ Warlock ปะเนี่ย แต่มีโล่ด้วยผมมองไม่ทัน เอ้ยอ๋อโฮมุนคุด เจเนซิสนี่ เย็ดเค โฮมุนสองตัวครับทุกคน มีแมวหนึ่งมีฮิวหนึ่งครับ อ๋อนี่คือเจเนครับ เจเนมีแมวสองตัวครับอ่า แล้วก็ อันนี้คือพ่อค้าที่อะไรนะรถเข็นยักษ์ <laughs> รถเข็นยักษ์ครับแล้วเพื่อนมาขี่ได้ด้วยครับเห็นปะเพื่อนมาขี่ได้ด้วยครับ โอ้ เฮ้ยมันปูเหมือน อาร์ เอ็ม สองเลยรถเข็นยักษ์ก็มีคนมาขี่ได้ด้วยนี่ชูล่า ดูดดูด ดูดแล้วต่อยสะต่อยมู จริงเปล่าต่อยหมูจริงเปล่าเอาละครับพี่น้องว่ายังไงกันบ้างอ่ะ เฮ้ย ว่าน่าสนใจอยู่นะ ขออภัยที่ภาพมันเล็กหน่อยถ้าไปไปหาคลิปดูก็ไปดูไอ้คลิปในเอ่อ ไลฟ์ของเบอร์รี่แล้วกันนะแต่ว่า อืม ชื่นชอบไม่ชื่นชอบยังไงรอเดี๋ยวไป test กันในเซิร์ฟ test แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ